อ่านี่ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม นะคะทำไวมากค่ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะพี่
น้ำตก
น้ำตกหมูค่ะ น้ำตกคอหมู
เผ็ดกลางนะพี่
เอารสจัดเลยค่ะ อันนี้อะไรนะพี่
ยำตีนล้วน
ยำตีนล้วนค่ะ อืม อุ้ยได้เยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านที่ตลาดแดงนะคะท่านผู้ชม อำเภอพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้เรามาเจอร้านอาหารเด็ดค่ะท่านผู้ชมเป็นร้านนี่เลยค่ะ ผู้ชายขายตีนนะคะซุปเปอร์ตีนนะซุปหน่อไม้ตีนไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นแบบแนวแบบอาหารอีสานนะคะแน่ วันนี้เรามาแนวแบบเอาอาหารอีสงอีสานนะท่านผู้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ เด็ดๆอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้นะคะ นี่ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาไปชมเมนูนะคะ เมนูที่ร้านก็จะมีซุปหน่อไม้ตีนไก่นะคะ มีหมกหน่อไม้อุ้ยมีหมกหน่อไม้ด้วยท่านผู้ชม น้ำตกหมูนะคะ คอหมูย่างนะคะ ยำตีนล้วนนะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีแบบเหมือนต้มแซ่บเลยท่านผู้ชม แล้วก็นี่ต้มแซ่บเอ็นขาหมูต้มซุปเปอร์นะคะ นี่ น่าทานมากค่ะ เนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ค้ากันนะคะ แม่ค้าสวัสดีนะคะสวัสดีสวัสดีพ่อค้า
คุยคุยกับพ่อค้าได้
<laughs> อันนี้พี่เปิดร้านกี่โมงพี่
ก็ประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ
จ้ะ บ่ายสามโมงครึ่งเริ่มขายนะคะพี่
ใช่ครับ
ถึงประมาณกี่ทุ่มอะพี่
ประมาณหกโมงประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งครับทุ่มครึ่ง คนก็วายนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ อยู่นี่ทุกวันอะไรนะคะพี่
อยู่ที่นี่ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส
พฤหัสโอเคค่ะ เนี่ยจันทร์กับพฤหัสนะคะ
ครับ ห้าร้อยครับ
อันนี้เป็นเมนูอะไรอะคะพี่
หมูจิ้มแจ่วอะค่ะ
หมูจิ้มแจ่ว
พี่พรสี่
เรียกต้มหมู
เอาเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะรสจัดเลย โอเคอ่ะ
เอาต้มแซ่บเอ็นขาหมูค่ะ
ครับเยอะเผ็ดไหม
แล้วก็น้ำตก
เยอะเผ็ดไหม
ต้มแซ่บเอ็นขาหมูคือแบบน่าทานมากเลยท่านผู้ชม เนี่ย
อ่า
คือตัวเนี้ยคือแบบ เนี่ย แบบที่เราชอบเลยนะคะ
ต้มแซ่บเอ็นขาหมูเท่าไหร่คะ หกสิบค่ะ
ผมพิเศษจะพี่ ได้
ต้มแซ่บรสจัด
ต้มรสจัด แล้วก็หมกเนาะ
พี่ขอบคุณครับ
ต้มแซ่บนี่เท่าไหร่นะคะพี่
หกสิบค่ะ
สิบบาทครับ
หกสิบบาท ราคามีเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่นะคะพี่
หกสิบทุกเมนูครับ
อุ้ยหกสิบทุกเมนูเลยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ของ ของพี่ต้มเผ็ดไหมคะ
เอาพิเศษนะของพี่ต้มแซ่บ
แล้วก็เอาน้ำตกหมูด้วยนะ
เรื่องใครบ้าง
ได้เยอะเลยค่ะท่านผู้ชม
ของน้องเขาสองอย่าง
เป็นร้อยสิบบาทครับ ครับพี่ทอนเก้าสิบบาท
ของพี่สองอย่างร้อยสามสิบค่ะ ต้มพิเศษเนาะ
พี่รับอะไร
ร้อยสามสิบนะคะ
จ้าพี่
โอ้แม่ค้าทำไวมากค่ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะพี่
น้ำตก
น้ำตกหมูค่ะ น้ำตกคอหมู อืมเนี่ยยั่วๆเลยค่ะ
โอเคครับพี่ทอนครับ
ซุปเปอร์ของพี่ ต้มต้มใช่ไหมเมื่อกี้ต้มจ้ะ ยำตีนล้วน
พี่ขอบคุณครับ
เผ็ดกลางนะพี่ เอารสจัดเลยเนาะ
หกสิบทุกเมนูนะคะ อันนี้อะไรนะพี่
ยำตีนล้วนนะคะ
ยำตีนล้วนค่ะ อืม อืมได้เยอะเลยค่ะ
ผมนี่เป็นร้อยยี่สิบครับ ต้มครับต้มรวมนะพี่
ต้มรวมนะพี่ รสจัดนะพี่
แม่ค้าคือทำไวมากค่ะท่านผู้ชมคือไม่ต้องรอคิวนานเลยนะ
ลองเจียวมาครับ
ทำไวมากค่ะ
รับอะไรดีครับพี่ เอาเผ็ดไหม
อ๋อแบบรวมก็ได้นะพี่ อืม
ต้มแซ่บต้มแซ่บรสแซ่บ
พี่แล้วมีที่อื่นไหมคะที่ขาย
คลองถม ลพบุรีครับ
ของสมลพบุรีวันอังคารกับวันศุกร์
อาคารศุกร์
โอเคค่ะ ที่นี่ก็วันจันทร์กับวันพฤหัสนะท่านผู้ชมตรงนี้นะ
ต้มรวมเนาะ
ตลาดแดงนะคะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บรสจัด ขอบคุณนะครับพี่
เอาซุปหน่อไม้ตีนไก่
ไม่มาก สักครู่ครับผม
นี่อันนี้เป็น ซุปหน่อไม้ค่ะ
รับอะไรดีครับ
หมูย่างเหรอพี่รอแป๊บนึงได้ไหมคะ ยังไม่สุก
ของหนูเอาอันนี้ค่ะ
ต้มเอ็น
จ้ะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เอาแซ่บๆเลยพี่
ครับ
จัดไปค่ะท่านผู้ชม เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้นะจ๊ะนะคะนี่ของเราวันนี้เราจัดแบบนี้ค่ะ
ครับ
ขายดีทุกเมนูนะท่านผู้ชม นะคะมาลงมาลองกันได้เลย พี่คะนี่พี่ขายกี่ปีแล้ว
สองปีอ่ะ
สองปีแล้วเนาะอืม ให้ลูกเลย สั่งได้นะคะ
รับอะไรดีครับพี่ อย่างเดียวเหรอป่ะ
อย่างเดียวของเรา
เป็นต้มแซ่บค่ะพี่ มีต้มแซ่บมี ต้มแซ่บสอง
เอามาตลาดนี้ด้วยเหรอ
ข้ามฝั่งนี้เหรอครับ
ไว้ก่อนพี่ไว้ก่อน
อ๋อต้มแซ่บถุง เอาเผ็ดไหมคะพี่ กลาง
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง
คือตลาดตรงนี้ท่านผู้ชมจะแบบประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะวายแล้วเนาะเพราะตรงนี้เป็นโซนชุมชนนะคะ ก็มาเดินกันได้เนาะตั้งแต่บ่ายสามโมงนะคะ ที่ตรงนี้คือที่ประจำใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
หกสิบบาทจ้ะพี่
ทำไวมากนะพี่ แบบไวมากเลยอะค่ะท่านผู้ชม
ครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเมนูกันเนาะ ก็ จะมีตั้งแต่ ซุปหน่อไม้ตีนไก่นะท่านผู้ชมนะคะหมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะ หมกหน่อไม้ก็ขายดีนะเมื่อกี้ที่เราเห็นคือแบบขายดีทุกเมนูเลยแล้วก็เมนูต้มเนี่ยคือแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะขายดีมากนะคะเราวันนี้เราก็เลยจัดไปเนาะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านเนี่ยค่ะ ผู้ชายขายตีนนะคะก็มาได้เลยนะคะทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะเปิดร้านบ่ายสามโมงนะคะถึงไม่เกินหนึ่งทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ